สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มา นอยเมื่อวานนะคะ ใบเดียวมีสามนอยนะทุกคน กาชาดสามัคคีพัฒนาผล นอยกาชาด โอ้โห ดูมือหนูดิ มีแต่ปากกาเต็มไปหมดเลย <laughs> ขออภัย นอยกาชาดนะคะ กาชาดได้เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ได้ ได้แปดค่ะ ได้เจ็ดศูนย์นะคะ สำหรับนอยกาชาดนะทุกคน แล้วก็ได้ศูนย์เนาะ เออ นี่ อ่ะ นี่ อันนี้ไปแล้วนะ นี่นอยสามัคคี นอยสามัคคี หกศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์กับแปดแปด ได้แปดแปด แปดแปด แล้วก็ได้ศูนย์หกศูนย์ นี่นี่ นะคะ ดูให้ดีนะทุกคน นอยพัฒนาได้เจ็ดสองค่ะ ได้เจ็ดสองค่ะ ได้เจ็ดหกค่ะ นี่ รวย ใบเดียวแบบรวยๆอ่ะ ทำยังไงดีเนาะ เราถึงจะได้แบบนี้นะทุกคน แบบว่า คิดไม่ออกว่าจะ จะ จะ จะรวมใบยังไงนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานคือแบบว่ารวยมาก แต่เราไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ เพราะว่า มัน มัน พอผลออกมาแบบเนี้ย เขาแยกแล้ว อ่า เมื่อวานอ่ะ ผลเขาตรงทำแบบคล้ายๆกันหมดเลย แล้วก็เลยรวมให้แค่นั้นเอง หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด อ๋อ แต่ถ้าใครจะไปก็ไปอะไรดีอ่ะ วันนี้ วันนี้ไปสามสี่สองแปดก็ได้นะ สามสี่สองแปดก็ได้ เออ อ่า เดี๋ยวทำให้ไหนสิ อืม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  โอเค โอเค เดี๋ยวรวมให้ เดี๋ยวรวมแบบ อ่า ไม่คิดไม่ออก จะไม่คิดไม่ออก ตอนนี้คิดไม่ออก ไปแบบนี้ก่อน <laughs> เมื่อวานรวยแล้วใช่เปล่า วันนี้ล่ะ วันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ว่าจะลงให้เร็วๆมันก็ทำไม่ได้นะคะทุกคน เราก็มีงานของเรานะ แต่ว่ากลุ่มลงไปแล้ว อืม วินนะคะ นี่ วันนี้ไม่มีสามตัวให้ ให้ ให้ ให้อะไรทางนั้นนะทุกคน สามสี่หนึ่งห้า มีหนึ่งห้าก็ต้องมีเจ็ดห้าอยู่แล้ว มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามนะคะ ทุกคนอย่าทิ้งนะเนี่ยคู่คู่หูดูโอนะคะทุกคน คู่หูดูโอของเขานะคะ นอยลาวต้องติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาสูตรสอง เดี๋ยวหนูมาเน้นอันนั้นให้ ไปหนึ่งกับห้าค่ะ วินนะคะ นี่สามสี่หนึ่งห้านั่นเองนะคะ ที่จริงมันจะมีหนึ่งห้ากับหนึ่งหกนั่นแหละทุกคน อืม อ่าไหมอ่ะหนึ่งหกไหม นี่ ง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้ามันไม่เยอะเกินไป ที่จริงไปสามสี่ก็ได้นะ อันนี้เรื่องจริง อ่า นี่ค่ะ นี่เน้นนะทุกคน ขีดเส้นใต้ไว้นะ อ่ะ นี่ดูให้ดีนะคะ นอยกาชาดนะคะทุกคน มา นอยสานะคะ นอยสาคืออะไรก็คือนอยสามัคคีนั่นเอง สองแปด แปดเจ็ด อืม นะคะ หนึ่งสามหนึ่งห้า สองแปดหนึ่งสามนะคะ มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามจ้ะทุกคน นี่นะ เน้นนะคะทุกคน อืม นะคะ นี่นะคะ เจ็ดสาม นะคะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะทุกคน เราก็ให้แนวทาง แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าทุกคนไปแบบไหนนะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคน นอยสานะคะ นอยสามัคคีนี่เองนะคะ นอยสาคือนอยสามัคคีนะ นอยพัฒนา ไปอะไรล่ะคะ สุดหนึ่งเหมือนเดิม อืม ปากกาไม่ออกแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่ก่อนนะคะ วินนะ สามสี่ เจ็ดสาม อืม นะฮะ นี่นะคะคือเน้นนะ ชอบสูตรหนึ่งก็ไปสูตรหนึ่ง ชอบสูตรสองก็ไปสูตรสองนะคะ หกสองหกห้าหกเก้า นี่นะคะ นอยพัฒนาค่ะ ครบแล้วนะคะ สามนอยนะคะ วันนี้แยกกันไม่ได้ใบเดียวเหมือนเดิมนะคะทุกคนประมาณนี้แหละนะคะ ชอบนอยไหนก็ไปนอยนั้นนะคะ ชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้ไปแบบระวังระวังนะคะทุกคน